มาก ครับสิครับ
ได้ไหมเอา
เดี๋ยวพี่เดินเข้าเราก็เดินเข้าก็ได้นะ
ใช่พี่
มีลายด้วยนะ
น้องโน้ตเปิดหน้านิดนึง นั่นแหละได้ เยี่ยม1 2 1 2 3ครับเดินเข้ามา บอกเลยเยี่ยมมาก1 2 1 2 3
รู้มุมตัวเอง
เอาบัตรที่จะมี1 2 3 ได้เขาได้เลยนั่งเลย มองกล้องนะครับ1 2 3
ได้
ขอฝั่งนี้ก่อน
จังหวะอะไรนะคะพี่
เดินเดิน
จังหวะเดินเดินหรือว่าจังหวะ
เดี๋ยวพี่ขอ
อ๋อ
แบบว่าสวนทางเดินหน้าคน แล้วเดินมา ต้อง
ได้ ถอดได้ไหมหรือยังให้ใส่ไว้
เอาไงครับใส่ไหม
ถอดก็ได้
ขอลอง
สมมติเดิน
เดินมาก็
แต่มันไม่หลุดกันกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็
ต้องเหน็บไหม
ลอง
ของข้างนี้ได้ไหมชอบ
งั้น
ชอบฝั่งนี้
เออเหน็บไว้ก็ได้นะใช่ไหม
เหน็บได้ไหม
ขอลอง
ได้
เหน็บไปดิ เพราะมันจะได้หยุด แต่ถ้าหลุดจบไม่
เอายัง
แป๊บนึงนะครับ
มองกล้องปะคะ
มองกล้องมาเลยครับเดี๋ยวน้องเดินจากข้างหน้าเลยเดินตรงนี้นั่นแหละโอเค
นี่เลยเหรอโอเค
น้องเดินเข้าอีก เข้าข้างในนิดนึง นั่นแหละ
แล้วหนูเดินลายไหน
เดินไลเดินไปทางซ้ายเขา
เดินไปทางซ้าย
ใช่แต่ว่าช้าๆนะเอาจังหวะที่จะสวนทางกันอ่ะช้านิดนึงอย่างนี้สวนละช้าไว้ค้าง
โอเค
เดินแบบหน้าเป๊ะอ่ะ
หากล้อง
โอเคพร้อมนะ เดี๋ยวขอลองดูนะครับรูปหนึ่งโอเคเดินครับ สวย เดี๋ยวขออีกที
จังหวะประมาณไหนคะ
ได้เลย
เออหันไปหาพี่นุ้ยหาไม่เจอ
ทำไมนะ ถามว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่า เหงื่อแตกอากาศอ้าวมากเลยอะ จริง
โอเค
น้องแต่งมาเต็มมาก
พร้อมนะครับ
ร้อนแทน
เดินเลยครับผม
แต่ดูเท่ดีนะเวลา
อืม
โอเคเดี๋ยวขออีกทีนะ สวยสวย โอเคพร้อมครับเดินเลย
อืม แล้วเวลาเราไปเดินด้วย
ใช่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 แซบแซบแซบ
เออ อ๋อให้เราดูเหรอ อ๋อเออ
ได้ ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขอยืนคู่ๆกัน
ได้เลย
แต่ไอเนี้ยพอนะ
อันไหน
แซบได้เร็วมาก
อมร้อนใช่ไหม
ใช่ พี่ต้องแข่งกับฝน น้องจะได้ไม่ร้อนด้วย โอเค นี่ 1 2 3กดผมข้างขวานิดนึงตา1 2 3สวย1 2 โอเค นี่ ก็ไหนนะ นี่ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวขอน้องอีกเดินมาข้างหน้า จะไปอีกเดินอีกเยอะๆเลยโอเคพอ
เอาน้ำเต็มหน้า
โอเคเรามองฝั่งนี้น้องพอมองครับ โอเคน้องมองกล้องนะ1 2 3น้องไม่เชื่อ
ใครมองกล้องนะพี่หนู
เอมเอมน้ำ
น้องน้ำมองกล้องครับโอเค
น้ำมองแต่เอ็มไม่มอง
ใช่
น้ำมองโอเค
โอเค น้องน้ำมองซ้าย เอ๊ะมองกล้องนะครับโอเค นี่ น้องน้ำยิ้มมานิดนึง
ยิ้มนิดหนึ่งไม่เป็นไร
นี่
ยิ้มดิ
ยิ้มต้องยิ้มใหญ่ปกติ
ยิ้มแบบมีมุม
<laughs> โอเค
ชอบ
นิดนึง
มุมปากนี้เอาโอเค จับผมนี้ได้นะเท่ดิ 1 2 3 1 2 3ดี น้องน้ำมองนู่นโอเคมองไว้ดี ผมมันยู่ไปผมมันยู่ไป
ผมมันยุ่งไปอ่ะเดี๋ยวนะจับไงนะ
นี่อัพเดินข้างใน
หรือว่าต้องสาวใช่ไหมเออแบบเออลักษณะสาว
โอเคสวย มาขอรูปเดินที่นะ เดินอย่างนี้เลยเดิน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 เข้ากลาง
โอเค
โอเคมาครับ แล้วเราก็
มองหรือไม่มองนะ
ไม่ต้องมองกล้องค่ะ
โอเคเรียบร้อย
โอเค
น่าจะได้สักช็อตเหรอคะ
ครับได้เยอะมาก100
รัวขนาดนั้น
กว่าใบ
รัวขนาดนั้น
รู้แหละ
ได้ปังเปล่าเมื่อกี้
ได้ได้ได้
ได้
100 กว่าเลยเหรอ
เดี๋ยวไปดูข้างล่าง
โอเค
ได้
ได้ปะไปเลยน้อง
เย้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  เซ็ตเอาไม่ใช่
ได้
ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
แบบ
อันนี้คือไลฟ์เหรอคะ
เย็นเลย
ได้ครับ
ใช
สวัส่ดีค่ะ สวัสดีครับ